พิชโยสี่รูปครับเมตตาประจำ ที่อาสนะสงฆ์หรือตรงธรรมะก็ได้ครับกับผมนิมนต์ครับ ท่านตั้งยังไม่ลอยถวายอาจารย์ท่านมาที่นี่ก็ได้วางไม้จิกไม้จันทร์ในชั้นบน หลังจากวางเสร็จสิ้นแล้วท่านพุทธศาสนิกชนส่วนหนึ่ง ที่วางก่อนหน้านี้ ท่านใดที่ยังไม่วางก็เจริญพรวางด้านข้างหลังจากพระเถระท่าน ได้วางเสร็จโดยจะไม่วางรอบด้านจิตกาคารด้านเมรุ
ยิ้มอย่างเดียวขนาด อัน
เดี๋ยวไป ไปกลับจากออสเตรเลียเมื่อไหร่ โอ้โหไปอินเดียเปล่าเนี่ย
โอ้หลวงพ่อร้องภาคไม่ใส่แมสสักหน่อย
อืมเพราะว่ามันไม่สบายนะก็
อ๋อหวัด พอเสียงยมเข้าใจเลย อาใจเย็นค่ะ
สามารถขึ้นได้ทั้งสามฝั่งครับกับผม
พ่อ
ลงได้ทั้งสามฝั่งเลยกราบอาราธนา
พ่อ ค่ะ
ท่าน พระสงฆ์จตุรวักได้สวดธรรมบรรยายเสร็จไป ส่วนญาติโยมทั้งหลายหลังจากพระสงฆ์ท่านวางเสร็จเราสามารถวางรอบๆจังหวัดได้แต่ส่วนหนึ่ง
ผู้บุญจันทร์เนี่ย
ก็สามารถวางตั้งแต่เบื้องต้นแล้วหลังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์วางดอกไม้จันทน์เสร็จ ก็จะประกอบพิธีในการประชุมเพลิงหลวงปู่เลย
มาได้แบบ มาได้เดี๋ยวโยมขอไปด้านหลังแล้วก็ได้
หลังจากที่
มาได้แล้วนี่นี่
ได้ให้พระเจ้าหน้าที่ได้เตรียมสถานที่ด้านบนเสร็จ
อ้าวโอเค อ้าวโอเคพี่กุ้งพี่กุ้ง
ขอกมา องค์หลวงปู่เสร็จก็จะนิมนต์หลวงปู่ทิวาเมตตา จุดประชุมเพลิงกับรัตนาพระพิธีธรรมครับผม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
หลวงปู่ก้านก็ได้
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมา กุศล ธัมมา อัพยากตา ธัมมา กตเม ธัมมา กุศลายสมิงสมัยเยโล กุตระ ธั นังภาเว
ตกก่อนมากพอครับที่แสดงธรรม
ตินิยานิกังอปัจจยคามิ ติ ติคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปฏิยาวิวิเจ วกา
โยมเห็นค่ะหลวงพ่อเหนื่อย
เม หิปัทมังชา
สำหรับญาติโยมนะจะเป็น
นังอุป
ก็ได้
สำหรับ
สัม
ก็ได้
วาง
ปาชวิหารติ
ที่อยู่ด้านล่าง ที่อยู่ด้านล่างนะคุณโยมนะ
ทุกขา
ทั้งสี่ ทั้งสี่มุมก็
ปฏิป ทังนันตา
ขอให้ฟังญาติโยม
เย
ได้
พี่พี่
ยังทุกขา
ได้วางเพื่อความรวดเร็วมากขึ้น
พี่พี่
ปฏิปทังเยป
อันไหนที่มี
เยยังสุ
มีไม้ วางได้เลย
ขา ปฏิป
ตามตรงเต็นท์เต็นท์ของคุณโยมนะ
ทังนันตา เยยังสุขา ปฏิปทังเยป เยยังตัสเม สมัยเย ภาโสโห ติอเว เค โอโห ติเม ธัมมากุสลากตเม ธัมมากุสลายสมิสมัยเยโลกุตรังชานังภาเว ตินิยานิกังอปัจจยคามิ ติกตานังปหานายปัทมายภูมิยาป ติยาวิตากวิจารานังปัญจมังจานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขา ปฏิปทังนันทาภิญญังทุกขา ปฏิปทังเยปะภิญญังสุขา ปฏิปทังนันทา
ครูบาอาจารย์ลงซ้ายขวาได้เลยนะครับที่วางวางเสร็จแล้วลง
ภิ ญญังสุ ขา ปฏิป
ซ้ายขวาเลยครับ
ทังเย
เพื่อความรวดเร็วมากขึ้นครับผม
ปะ ภิ ญญังตัสเม สมัยเยภาโส โห
ซ้ายขวาได้เลยครับซ้ายขวา
ติอเว เคโปโหติเม ธัมมากุสลากตเม ธัมมากุสลายสมิงสมัยเยโลกุตรังชานังภาเว ตินิยานิกังอปัจจยคามิติติกตานังปหานายปัทมาย ภูมิยาปฏิญาณวิเวเจวกาเมหิปฐมังจานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขา ปฏิปดังดันตาเพญญังสุญญตังทุกขา ปฏิปดังจิปาเพญญังสุญญตังสุขา ปฏิปดังดันตาเพญญังสุญญตังสุขา ปฏิปดังจิปาเพญญังสุญญตังตัสเมงสมเยภะโส โหติอเว เคโป โหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลา ยัสมิงสมเย โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิติ ติกตานังปหานายปัทมายภูมิยาป ติยาวิตากวิจารานัง
ญาติโยมญาติโยมวางเลยนะคุณโยมวางได้เลยที่พระบาทสีทอง ฟังคุณโยม
จานัง
เพราะว่าผู้คนเยอะมากวันนี้
นังปัทมังจานังปัญจมังจานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขา ปฏิปดังกันดาภิญญังสุญญตังทุกขา ปฏิปดังกิปาภิญญังสุญญตังสุขา ปฏิป
พระ
ดัง
ครูบาอาจารย์ห้าม พระภิกษุห้ามใส่รองเท้าขึ้นมานะครับ ถอดไว้ข้าง ข้างล่างก่อนครับผมถอดไว้ข้างล่างก่อนครับ
ปฏิป ดังกิปา
ไม่ใส่รองเท้าขึ้นมานะครับ
สุญญตังตัสเมสมเยภัสโส ติอเว เค โป โห ติเม ธัมมากุศลากตเม ธัมมากุศลายสมิสมเย โล กุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิทิติคตานาปหา
วิดีโอมันตอนนี้ไปยอมสบายใจที่วิดีโอ
ยปฐมายภู
เฮ้ยไลฟ์ได้แป๊บ
มิยา
ไลฟ์แล้ว
ป
หลุด
ติยาวิเว
ก็หลุด
เต วกาเม ปฐมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขา ปฏิปทัง เพญญังอ
ญาติโยมได้
ปนิ ตังทุกขา
รักษาทรัพย์สินของตนเองด้วยนะ
ปฏิป
ทรัพย์สินกระเป๋า
ทังกิ
ให้สำรวจด้วย
ป เพญญังอ
เพราะว่าผู้คนเยอะมากๆ
ปนิตังสุขา ปฏิปทัง กาเพญญังอ ปนิตังสุขา ปฏิปทังกิปาเพญญังอ ปนิตังตัสมิงสมัยเย ปัสโส โห ติอเวเค โป โห ติอิเม ธัมมา
เดียวเดียว
กุศ ล กตเม ธัมมา
โอ้
กุศลายสมิงสมัยเยโลกุตรังชานังภาเว ตินิยานิกังอปัจจยคามิทิติคตา
ครูบาตรงนี้อาจารย์อาจารย์เต้ยยืนนี่
นังปหา
ถอยถอยอีกนิด
นายปฐมายภูมิยาป ติยาวิตากวิจารานังอุปสมา
ได้เสร็จแล้วกลับ
ตุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปฐมังชา
โอ้ยอันนี้วิดีโออย่างเดียว
นังปัญจมังชา
เอ่อม่วงไข่วัดป่าม่วงไข่
นังอุปสัมปชาเวหารติ
โต๊ะวางผ้าไตร
ทุกขา
คุณโยมวางดอก
ปฏิป
วางไม้ได้เลย
ทัง
พับได้เลยคุณโยม
เพญญังอ
คนน่าจะเรือนหมื่นวันนี้
ปนิ ตังทุกขา
ญาติโยมเยอะ มากๆ
ปฏิปทังกิ
ยืนยืนก็ได้โยมเช็ค
ปา เพ ญญังอ
จัด
ปนิตังสุขา
ก็ได้
ปฏิปทัง
อีกนิดได้ไหม
ตาเพญญังอ ปนิตังสุขา
เริ่มมอง
ปฏิปทังกิปาเพญญังอ ปนิตังตัสมิงสมัยเยภัส โส ติอเว เก โพ โห ติเม ธัมมากุศลากตเม ธัมมากุศลายสมิสมัยเย โลกุตรังชานังวาเว ตินิยานิกังอปัจจยคามิทิ ติคตานังปหา นายปัทมายภูมิยาป ติยานวิเว เจวกาเม หิปฐมังคานังอุปสัมปัชวิหรติทุกขา ปฏิปดังนันตาเอ็นยังชัน ติปัต ยังวิริยา ติปัต ยังเจตา ติปัต ยังวิมังสา ติปัต ยังทุกขา ปฏิปดังกิปะ วิญญังชันทา ติปัต ยังวิริยา ติปัต ยังเจตา ติปัต ยังวิมังสา ติปัต ยังสุขา ปฏิปดังนันตา
คุณโยมวางไม่ไม่ต้องกราบนะคุณโยมนะคุณโยมวางแล้วออกเลยคุณโยมไม่ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องนั่งแล้วก็ไม่ต้องกราบเพราะว่า ตอนนี้ คนเยอะมากๆคุณโยมทุกท่านนะเสร็จแล้วคุณโยมยกมือไหว้เวียนออกได้เลย
ติปัต
คุณโยมเพื่อเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ให้คนที่อยู่ด้านหลัง ได้เข้ามาด้วยอันนี้แจ้ง ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
ติปัตยังวิริยา ติปัตยังเจตา ติปัตยังวิมังสา ติปัตยังตัสมิงสมัยเย ปัสโส โหติอเว เก โพ โห ติเม ธัมมากุศลากตเม ธัมมากุศลายสมิงสมัยเยโลกุตรังจานังบาเว ตินิยานิกังอปัจจยคามิติติคตานังปหานายปัทมายภูมิยาป ติยา วิตากวิจารานังวุปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัตมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขา ปฏิปดังดันตาเวนยังฉันทา ติปาตยังวิริยา ติปาตยังเจตา ติปาตยังวิมังสา ติปาตยังโส ขา ปฏิปดังเกปาเบญยังฉันทา ติปาตยังวิริยา ติปาตยังเจตา ติปาตยังวิมังสา ติปาตยังอทุกขมสุขา ปฏิปดังทันตาปิญญังฉันทา ติปาตยังวิริยา ติปาตยังเจตา ติปาตยังวิมังสา ติปาตยังอทุกขมสุขา ปฏิปดังเก
ครูบาอาจารย์
ปะ
เดินขึ้นออกซ้ายขวา
เอ ญญังฉันทา
ได้เลยครับตอนนี้ด้านหลังยังเหลือเยอะนะครับครูบาอาจารย์ใช้ความ
ติปาต ยังวิริยา
รวดเร็ว
ติปาตยังเจตา
ครับ
ติปาตยังวิมังสา
ญาติโยมวางแล้วก็ออกนะคุณโยมนะคุณโยมไม่ต้องนั่งลงตรงที่วาง
ติปา ต ยังตัส มิ งสมัยเย
แล้วก็ไม่ไม่ต้องกราบให้คุณโยมยกมือไหว้
ภ โส
แล้วก็เวียน
โห ติอวิ
ออกได้เลย
เค โป โหติเม ธัมมากุศลา สุปฏิปันโน สุปฏิปันโน สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาดิดังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทากินเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ ทุกท่านท่องอิติปิโสพร้อมกันสามจบนะให้ทุกท่านสวดพร้อมกันดังๆอิติปิโส